ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กร และความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรานะคะ อยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเลยคือ ChatGPT ช่วยเขียนอ้างอิง Citation APA เวอร์ชัน7 นะคะ ซึ่งผู้ที่มาแบ่งปันในวันนี้ค่ะ ก็อยู่กับน้องเฟิร์นนะคะ คุณสิริรักษ์เข็มขาว นักเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะของศูนย์เรียนรู้ มอบเวลานี้ให้กับน้องเฟิร์นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็แนะนำตัวอีกรอบนะคะ นางสาวสิริรัตน์เข็มขาวนะคะ น้องเฟิร์นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เฟิร์นจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้ในเรื่องของการที่เราใช้ AI เนอะChatGPT นะคะ มาเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเขียนอ้างอิงนะคะ ว่าเขาสามารถที่จะทำได้รวดเร็วกว่าการที่เราเนี่ยมานั่งพิมพ์เองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองไปดูนะคะ เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอนิดนึง โอเค ก็หัวข้อวันนี้นะคะ ChatGPT เขียนอ้างอิง Citation APA ของเวอร์ชัน7 นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ ในหัวข้อวันนี้เนี่ยที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ก็คือ 1 นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาทุกคนเนี่ยให้ได้รู้กับองค์ประกอบเรื่องของการเขียนอ่านก่อนนะคะ ตามรูปแบบของ APA แล้วก็ 2 เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปหาวารสารสักวารสารเพื่อเป็นตัวอย่างนั่นเองนะคะ ในเว็บไซต์ของไทโจ แล้วก็ 3 นะคะ ChatGPT แล้วก็ใช้ตัว ChatGPT เนี่ยค่ะ ในการช่วยเขียนนั่นเอง อันที่ 4 ก็คือแล้วเมื่อเราได้ข้อความมาและได้ข้อมูลมาแล้วว่าอ้างอิงตัวนี้เขียนเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะนำมาใช้ต่อบน Microsoft Word ยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเข้าไปที่ ChatGPT ก่อนเลยนะคะไปที่หน้าของ ChatGPT นะคะ แล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยเนาะในขั้นตอนนี้เฟิร์นไม่ต้องแล้วเนาะ <laughs> ก็คือเข้า Google แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะคะว่า chatgpt.com นะคะ หรือว่า ChatGPT ก็ได้ โอเค หน้าเว็บไซต์เขาก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้แบบฟรีได้นะคะ ในเรื่องของหัวข้อตัวนี้ อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเขียนอ้างอิงก่อนนะคะว่ามันเขียนยังไง เดี๋ยวเฟิร์นจะพิมพ์ไปว่าการเขียนอ้างอิงนะคะ citation P A T I O N ตามรูปแบบนะคะ ของ APA ที่มาจากได้ไหมมาจากบทความแล้วกันนะคะ บทความในวารสาร เสร็จแล้วมีรูปแบบการเขียนอย่างไร นี่ รูปแบบ การเขียนอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปหาองค์ความรู้กันก่อนสักนิดนึง นี่แหละค่ะ ChatGPT เขาก็จะแจ้งมานะคะว่ารูปแบบของการเขียนเนี่ย มีการเขียนแบบนี้นะเนี่ยผู้แต่งใช่ไหมคะสอนย่อปีที่พิมพ์ชื่อบทความ ชื่อวารสาร ปีที่เลขหน้าบทความ แล้วก็มีในเรื่องของ DOI ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามี DOI เราก็สามารถเอาลิงก์อะค่ะมาวางต่อท้ายในส่วน ของเขาเรียกว่ารูปแบบอ้างอิงได้เลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เขาเอามาให้เราดู เดี๋ยวเราลงไปสักนิดนึง นี่ค่ะตัวอย่าง ก็จะมีกรณีที่มี DOI กรณีไม่มี DOI นะคะ โอเค เมื่อเราได้องค์ความรู้มาแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเฟิร์นก็อยากเอาอันเนี้ยค่ะ มาทำและ เรามีความรู้มาแล้วในเรื่องของตัวนี้ เดี๋ยววันนี้จะเป็นตัวอย่างของบทความในวารสารนะคะ เดี๋ยวเราไปหาตัวอย่างมาสักตัวอย่างหนึ่ง ก็เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็เขียนว่าไทโจก็ได้ค่ะ เว็บตัวนี้นะคะ แล้วก็อยากรู้เรื่องอะไร เราสนใจเรื่องไหนก็ลองค้นหาดูนะคะ อย่างเช่นหรือว่าใครมีอยู่แล้วก็ได้นะคะ อย่างเช่นเฟิร์นเอาเรื่องของ dementia ก็ได้ โอเค แล้วเฟิร์นก็ เลือก มันก็จะปรากฏมาให้เรา เลือกนะคะว่าเราสนใจฉบับไหน สมมุติว่าเฟิร์นเอาเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของสุขภาพจิตเนาะ กดเข้าไปค่ะ เขาก็จะมี ข้อความข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็แถบด้านข้างก็จะมีเป็น PDF นะคะ ให้เราดาวน์โหลด เราก็กด ดูนะคะ เป็น PDF เนาะ สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่นเฟิร์นเอาเรื่องนี้ แล้วยังไงต่อคะ <laughs> เรามีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหม ข้อมูลที่ว่าเราต้องเอาอะไรไปบ้างเนาะ แล้วใช่ไหม แล้วเราก็ไปเอาข้อมูลเนี่ยมาวางใน Notepad นะคะ ก็ได้ อย่างเช่นอันนี้เฟิร์นเตรียมไว้นะคะว่า ผู้แต่งค่ะ โอเค ผู้เขียนผู้แต่งตรงนี้นะคะ เราก็ copy ไปได้นะคะ โอเค อันต่อไปก็คือมันจะมีในเรื่องของชื่อวารสารปีที่ ฉบับที่เท่าไหร่ นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ส่วนมากจะอยู่แถบด้านบนเนาะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะก๊อปไปได้เลย นะคะ หรือว่าเราสนใจหน้าไหนถึงหน้าไหนเราก็ ลองดูนะคะว่าตัวเลขอะไรเราก็เอาไปใส่ได้นะคะ เอาตามที่เราต้องการนะคะ แต่เราก็ดูเป็นตัวอย่างเนาะนี้โอเค ข้อมูลมาครบและ ข้อมูลมีแค่นี้ แล้วเราก็ได้มารูปแบบแบบนี้แล้วนะ เฟิร์นก็เอามาวางอย่างเดียวเลยค่ะเฟิร์นก๊อปแล้วก็เฟิร์นมาวาง เสร็จแล้วเฟิร์นไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไม่ต้องไป เอามา ก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ ChatGPT ใช่ไหมคะ เราก็จะเอาตัวนี้เนี่ยมาทำใน Word เองใช่ไหม ก็คือเราเอาวันนี้มาเอาชื่อมาใส่ เสร็จแล้วก็ เคาะ Space Bar เอง ใส่จุด full stop เอง เว้นวรรคเอง ใช่ไหมคะ อันนี้เราไม่ต้องทำแบบนั้นและเราให้ ChatGPT เนี่ยช่วยนะคะในการเขียนให้ อยู่ตามเขาเรียกว่าตามรูปแบบมาตรฐานของ APA เลยนะคะ ก็เราก็เอาข้อมูลเนี่ยค่ะ มาใส่ในช่องนี้แต่ก่อนที่เราจะเอามาใส่ เราต้องสั่งเขาก่อนค่ะว่าเราต้องการอะไร เราก็เขียนว่า อันนี้อยู่ตรงนี้เนาะ ช่วยเขียน เราบอกว่าช่วยเขียน พิมพ์ไปเลยค่ะ ช่วยเขียน แบบนี้เนาะ citation citation ผิดค่ะ TION แล้วก็อะไรอีกคะ ค่อย ช้าๆ โอเค แบบนี้ในรูปแบบ ดูเห็นไหมคะ <laughs> เล็กไปไหม เดี๋ยวเฟิร์นขยาย โอเค น่าจะได้ ในรูปแบบ APA แล้วก็ รุ่นที่7เนาะ เอารุ่น7เนาะ ปกติที่เราใช้กันนะ แล้วเราก็ใส่ semicolon ไปสักหน่อยนึง ข้อความประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ enter ลงมาอีกหนึ่งบรรทัด แล้วก็ copy ข้อมูลตรงนี้ค่ะ นะคะ ข้อมูลตรงนี้ไปที่มีชื่อที่เราเอาข้อมูลมาตั้งวางไว้แล้ว แล้วเราก็เอามาวางได้เลยนะคะ เราอาจจะ เขาเรียกว่าเขาให้เขาหน่อยก็ได้ อันนี้ถ้าเราอาจจะเขียนว่าหน้า 32 ถึงก็ได้นะคะ แต่เฟิร์นก๊อปมาเอาแบบนี้เลยแล้วกัน โอเค ข้อมูลประมาณนี้ ช่วยเขียน citation ในรูปแบบ APA อ่ะเขาเรียกว่าเราอ้างอิงมาตรฐานรุ่นที่ 7 เนาะ แล้วก็จากนั้นเราก็กด enter หรือว่ากดปุ่มลูกศรเนี่ยค่ะ สีดำกดไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็รอแบบนี้ เรียกว่า ข้อความที่ถูกต้องมาให้ตาม APA เลยนะคะ จากที่ว่าเราต้องมานั่งทำเองเนาะก็คือเราก็เอาข้อมูลเสิร์ฟให้เขาไปเลยใช่ไหมคะ เราไม่ต้องมาทำตัวเอียงตัวหนาอะไรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้เราก็จะได้แล้วเนาะ ได้ข้อเขาเรียกว่าอ้างอิงมาแล้ว แล้วเราจะเอาไปทำยังไงต่อ อันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ <laughs> ก็ต่อไปก็คือการนำมาใช้งานและอันนี้เฟิร์นให้องค์ความรู้ไปแล้ว แล้วก็ พาไปดูใน เว็บไซต์ของไทโจที่มีข้อมูลของบทความในวารสารที่เราอยากได้นะคะ เป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็เขาเรียกว่า ใส่ข้อมูลไปแล้วก๊อปข้อมูลมาวางเรียบร้อย เราก็จะได้อ้างอิงที่ถูกต้องเรียบร้อยค่ะ จากนั้น แล้วเราจะนำมาใช้งาน แล้วก็แค่เปิดนะคะ Word ของหน้างานวิจัยเราก็ได้ค่ะ หรือว่าอะไรเนาะ เอาไปวาง เราก็ Copy ไปได้เลยค่ะ คลุมดำสิ่งที่เราต้องการนะคะ คลุมดำเสร็จคลิกขวาคัดลอกนะคะ เปิด Word ค่ะ แล้วก็คลิกขวาวางได้เลย มันก็จะมารูปแบบประมาณนี้ ถูกไหมคะ จากนั้นในเรื่องของเขาเรียกว่า อะไรนะ ตัวอย่างที่เฟิร์นจะเอามาให้ดูในการเรียง อย่างเช่นเรามีเขาเรียกว่า เรามีหลายตัวเนาะเรามีอ้างอิงหลายหน้า อันนี้สมมุติมีอีกอันนึงเนาะ <laughs> โอเค อาจจะเป็น อรวรรณเฟิร์นขออนุญาตเปลี่ยนตัวหน้าเพื่อให้ดูความแตกต่างนะคะ ให้เห็นชัดนะ บรวรรณก็ได้ ออ่างกอไก่บอใบไม้ พยัญชนะตัวแรก ปกติแล้วการเขียนอ้างอิงคือเราต้องเรียงลำดับเนาะจากน้อยไปมากใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะจาก A ไป Z ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นกอไก่งอนฮูกใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยมันยังไม่เรียงถูกไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ คลุมดำนะคะ คลุมดำมาได้เลย เสร็จแล้วเราจะเห็นเมนูที่เฟิร์นชี้อะค่ะ เป็นตัว A ที่เป็นไอคอนที่เป็นตัว A อยู่ด้านบนตัว Z อยู่ข้างล่าง ก็มีลูกศร เป็นเมนูที่เรียกว่าเรียงลำดับนั่นเองนะคะ เราคลิกเข้าไปหนึ่งที แล้วเราก็กดตกลงเลยค่ะ จากน้อยไปมากนะคะ ตกลง เนี่ยค่ะ ข้อมูลก็จะเป็นเรียงใหม่มาแล้ว กรวรรณมานะคะ วรวรรณแล้วก็อรวรรณใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าถูกต้องเนี่ย มันก็ต้องจัดเนาะเราคลุมดำใช่ไหมคะ จัดกระจายแบบไทยให้ด้านหลังด้านหน้าเท่ากัน แล้วตัว เขาบอกว่าเขาเรียกว่า ถ้าเกิดว่ามีมากกว่า2บรรทัดอะค่ะ อ้างอิง เราจะ นำบรรทัดที่2เนี่ย บรรทัดต่อจากบรรทัดที่1เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าชิดขอบซ้าย 0. ใช่ไหมคะ ก็ประมาณ7เคาะเนาะ ก็ประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 7เนี่ยค่ะ เราก็ทำไปแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมองเห็นว่า อุ้ยทำไมระยะห่างระหว่างบรรทัดมันกว้างเกินไปหรือเปล่าเฟิร์น เดี๋ยวเฟิร์นพาไปทำนะคะ ก็รูปแบบมันจะอยู่ประมาณนี้ถูกไหมคะ แต่ว่ามองว่าระยะห่างระหว่างบรรทัดมันกว้างเกินไป เราก็คลุมดำนะคะ คลุมดำอ้างอิงของเรา แล้วก็เราจะเห็นบล็อกนี้นะคะ ที่เขียนว่าบล็อกย่อหน้าค่ะ เป็นบล็อกตรงนี้เนาะ แล้วมันจะมีกระจิตจิตอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ตั้งค่าย่อหน้านะคะ ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ แล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีระยะห่าง ที่ตรงนี้นะคะ ที่เฟิร์นคลุมดำตรงเนี้ย เป็นช่องของระยะห่างก่อนหลังระยะห่างบรรทัด ให้เราปรับเป็น0ทั้งสองนะคะ ก่อนก็เป็น0หลังก็เป็น0ส่วนระยะห่างบรรทัดตรงนี้ค่ะ ให้เลือกเป็นบรรทัดเดียว จากนั้นเนี่ยกดตกลงได้เลยค่ะ จะสวยขึ้นไหมคะ <laughs> จะดูดีขึ้น จะถูกต้องขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะในการ ช่วยให้ ChatGPT เนี่ยเขียน เขาเรียกว่าเขียนอ้างอิงให้เราได้ตามรูปแบบมาตรฐานของ APA ค่ะ มีใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้นะคะ โอเคค่ะพี่แป๋ว
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะน้องเฟิร์น ก็ดีนะคะสำหรับคนที่อยากได้ตัวช่วยเนาะเหมือนอย่างที่เฟิร์นบอกอะค่ะว่าเวลาเราเขียนอ้างอิงเนี่ยมันมีกระบวนการมันมีระเบียบของมันชัดเจนว่าจะต้องเริ่มต้นด้วยแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแล้วเราก็ต้องมาเคาะหนึ่งเคาะสองอะไรของเรา ทีนี้ถ้าเรามีตัว AI มาช่วยนะคะก็จะทำให้เราทำงานได้แบบไวขึ้นนะคะ แล้วทีนี้คำถามของพี่คือว่า เราสเวลาเราสั่ง ChatGPT อะค่ะให้มาเขียนอ้างอิงเนี่ยมันได้ทีละอันหรือว่าเราสามารถแบบเอามาต่อต่อกันหรือต้องทำทีละคำสั่ง
มันสามารถต่อได้เลยค่ะ เขาจะเข้าใจเนาะก็คือเราอาจจะ
สมมุติว่าเรามีงานวิจัยสามชิ้นใช่ไหม อ่าเราหามาแล้วชื่องานวิจัยคนเขียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเอามาสั่งพร้อมกันสามสามชิ้นก็ได้ใช่ไหม
อ่ะ อ่า ได้ค่ะแค่เราแจ้งเขาไปเนาะเขียนคำเขียนพร้อมไปค่ะว่าให้เขาดำเนินการทำให้สามวิจัยแล้วเราก็บอกว่าหนึ่งอันนี้สองอันนี้สามอันนี้
อืม
ก็ได้
มันก็จะดีมากๆเลย
เฟิร์นว่าเขาน่าจะเข้าใจ
แต่พี่เปล่าว่าฟังไม่ทันช่วงที่เราไปก๊อปก๊อปงานจากในบทความไทโจมาเฟิร์นบอกว่าให้ไปวางไว้ตรงไหนนะไปวางไว้ใน
ค่ะ
Word ก็ได้ไหมหรือว่าไปอะไรนะ
ได้ใน Word ก็ได้ในโน้ต
อ๋อใน Word
Notepad ก็ได้ใน Word ก็ได้
Notepad ก็อยู่ตรงไหนอะไม่ค่อยได้ใช้ Notepad เลย
พิมพ์ใน search ไปเลยค่ะแล้วก็ NOT มันก็ขึ้น Notepad ขึ้นมา
อ๋อแต่ไปไว้ใน Word ก็ได้ถูกไหม
เหมือนเป็นตัวให้เราไปวาง ใช่ค่ะ Word ก็ได้
ไปไว้ใน Word ก็ได้ ค่ะ
อืม
ก็ ก็ง่ายดีเนาะ เหมือนเวลาพี่ทำงานวิจัยอ่ะโอเคพอเราไปเจองานชิ้นหนึ่งเนี้ยเราก็ต้องหาพื้นที่ที่จะคอยเก็บ เก็บอ้างอิงทิ้งไว้เลย ใช่ไหมคะเราจะได้แบบเรียงไว้ตั้งแต่แรกว่ามันอยู่ไหน
อืม
ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กำลัง สร้างงานวิจัยแล้วเรื่องของการทำ เอกสารอ้างอิงเนี่ยก็เป็น อะไรที่ปวดหัวมากๆนะคะคือจะต้องเก็บไว้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาเขียน ให้ถูกเวอร์ชันอันนี้เป็น APA หรืออันนี้เป็นแบบอื่นเนาะค่ะแต่หลังๆเขาก็นิยม APA APA ก็มีหลายเวอร์ชันอีกเวอร์ชัน6เวอร์ชัน7นี่เราก็ให้
ใช่
AI ช่วยเรานะคะวันนี้ ChatGPT น้องเฟิร์นก็ได้มาแบ่งปันแล้วนะคะ ถ้ายังตามไม่ทันหรือ อยากจะรู้ตั้งแต่แรกเพราะว่าเมื่อกี้นี้เฟิร์นก็พาไปดูหลาย step นะตั้งแต่ให้เข้าใจว่าcitation เนี่ยมันมีรูปแบบยังไงนะคะแล้วก็พาเข้าไปเอาบทความจากไทโจมานะคะแล้วก็ต้องไปเลือกเอาตามหัวข้อที่ เวลาเราเขียนอ้างอิงต้องการอะไรบ้างต้องการชื่อคนแต่งต้องการชื่องานวิจัยต้องการว่ามาจากวารสาร ปีไหน ผลิต หน้าไหนถึงหน้าไหนอันนี้เราก็ไปก๊อปมาให้ครบนะเสร็จแล้วก็เอาสิ่งที่ ก๊อปมาวางไว้ก่อนแล้วก็ไปสั่ง พร้อมที่ ChatGPT ว่าเราต้องการให้เขาทำอะไร แล้วก็เอางานที่ก๊อปไว้มาวางแปะเราก็รอเขา
ใช่
generate พอ generate เสร็จแล้วไม่พอเฟิร์นยังสอนถึงวิธีการเอาไปใช้จริงเพราะเวลาใช้จริงมันต้องใช้ใน Word ถูกไหมคะแล้วมันก็ต้องมีกระบวนการในการเอามาเรียงกอไก่ถึงฮอนกฮูก A ถึง Z เสร็จแล้วก็ต้องมีการแบบเขาเรียกจัดหน้า มีการบรรทัดที่สองต้องเจ็ดแท็บอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เมื่อก่อนต้องมานั่งหากอไก่ขอไข่ขอขวดคอควาย ตอนนี้จริงๆในโปรแกรม Word มันก็มีเรียงให้เราอยู่แล้ว พอเรียงเสร็จปุ๊บ พอเรา enter ปั๊บก็กระทบกับ ช่องว่างระหว่างบรรทัดทันที ก็ต้องมากรุ๊ปแล้วก็
ใช่ค่ะ
เลือกอีกทีหนึ่งก็ครบถ้วนจบกระบวนความนะคะ ถ้า ฟังไม่ทันย้อนกลับเข้าไปเลยค่ะ ที่ช่อง YouTube Saranrom Learning Channel นะคะ
ใช่
เข้าไปอยากจะแบบ อาจจะมาฟังทีหลัง แล้วคลิปนี้อาจจะไม่ได้อยู่ต้นๆ ทุกคนก็เข้าไปที่ playlist นะคะ playlist ของเราก็เข้าไปหมวดเทคโนโลยี ก็จะมีเรื่องที่น้องเฟิร์นสอนเกี่ยวกับเทคโนโลยีอยู่ในนั้นเต็มไปหมด สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณเฟิร์นมากๆนะคะ ที่ หาเรื่องราวที่ทันสมัย แล้วก็ทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นง่ายขึ้นโดยใช้ AI นะคะ อย่ามัวแต่มาใช้เวลาของตัวเอง เอาเวลาที่มีอยู่ไปทำอะไรอื่นๆได้ให้ AI ที่เขาสร้างมาแล้วเนี่ยช่วยเรานะคะแล้วก็กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นหมวดเทคโนโลยีหมวดสุขภาพ หมวดอื่นๆนะคะในชั่วโมงเรียนรู้หรรษาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทุกวันราชการนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณน้องเฟิร์นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ